วันนี้ตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ครับ พามาเดินดูราคาผักตลาดจังหวัดปทุมธานีว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะครับ และจะมีราคาไหนกันบ้างนะครับ เริ่มชมที่หน่อไม้กันก่อน ผมเพิ่งซื้อมาหมาดๆเลยครับเมื่อกี้ ถุงละ 180 บาท 9 กิโลครึ่งครับ เอา 180 หาร 9.5 ครับ จะได้คำตอบออกมาว่าส่งโลเท่าไหร่ อันนี้ราคาส่งนะ ราคาปลีกก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ หน่อไม้หวานครับ ถั่วฝักยาวครับ โล 30 กับโล 25 บาทครับ สั้น 25 ยาว 30 ครับ คะน้าครับ ถุงละ 50 60 นะครับ คะน้าเล็ก 60 คะน้าใหญ่ 50 ครับ กะหล่ำโล 20 นะครับ โล 30 ก็มีครับ เวลาขณะนี้นะครับ 5 โมงกว่าๆครับ 5 โมงเย็นครับ เราก็เดินดูราคาผักไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ก็มีชะอมนะครับกำละ 13 บาทครับ แล้วก็มีถั่วโล 20 บาท อยากดูอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์กันได้นะครับ อยากถามอะไรถามมาได้นะครับ เราจะตอบให้นะครับ อยากดูไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ อันนี้มะขามนะครับ อันนี้โลหนึ่งมั้งเนี่ย 20 บาท เมื่อกี้ส่ง 18 ใช่ไหม 18 20 อันนี้ขายย่อย 25 บาทครับ หน่อไม้หวานครับ หน่อไม้หวาน เห็ดก็มีครับ เห็ดเผาะ ไม่ใช่เห็ดเผาะสิ <laughs> มะคอก มะคอก เห็ดเผาะโลละ ครึ่งโลละ 30 ครับ ใบตองก็มีครับ ใบตอง เห็ดเผาะโลละ 180 ครับ กับ 220 ครับ ราคาหัวไชเท้ายกถุง 10 โล 70 บาทครับ กับ 40 บาท 40 บาทน่าจะ 5 โลครับ พามาดูหน่อไม้ต้มครับ 200 ให้ได้ 5 โลครับ ตลาดนี้ยังมีโซนสมุนไพรด้วยนะครับ มีขมิ้นอ้อยนะครับ อันนี้ขิงโลละ 40 บาท ขิงอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ขิงแก่ครับ ขิงแก่ ขิงอะไรไม่รู้ ดูเอาเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าขิงอะไรนะครับ ขิงไม่สวยกับขิงสวยแล้วกันครับ ขี้เหล็กก็มีครับ ขี้เหล็กโลละ 40 บาท อันนี้ลิ้นฟ้านะครับ โลละ 70 มั้ง เขียดอบแห้งก็มีครับ เขียดอบแห้งถุงละ 100 กับถุงละ 250 ครับ ไม่น่าจะอบครับ น่าจะตากแห้งนี่แหละครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ